ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผม jellycraftMC นะครับ ใน Modpack โลกนี้มีแต่ทะเลนะครับ ใน episode ที่ สิบ แล้วนะครับ โอเคครับ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาทำการอัปเดตนิดนึงนะครับว่า เอ่อ ระหว่าง episode นะผมทำอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกที่ใหญ่ๆที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือข้างหลังของผมนะครับ นี่ก็คือพื้นที่ที่ผมขยายออกมานะครับ ซึ่งเอ่อหลักๆนะครับ ผมก็จะใช้เป็นใบไม้นะครับ ในการปิดอย่างนี้เพื่อให้เห็นข้างนอกนะครับ แล้วก็แบบเออไม่แบบเห็นจนเกินไปอ่ะ ถ้าเป็นแบบเออ glass อย่างเงี้ยมันอาจจะมีแบบเออเส้นๆเนี่ยอาจอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่นี่ก็คือเหมือนแบบ มีลอดมาบ้าง ลอดมาได้บ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีข้างล่างด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะสูงสูงสี่บล็อกนะครับ ข้างบนก็สูงสี่บล็อกนะครับ คือผมดูดูไปมันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึง แต่ก็โอเคก็ไม่เป็นไร นะครับ คืออันนี้มันเบี้ยวไปแล้ว แต่ถ้าสมมุติเดี๋ยวเราจะสร้างนี่ครับ มันจะมีทางใช่ไหมมันจะมีทางสี่ทางใช่ไหมผมคิดว่าจะสร้างแพลตฟอร์มออกมาประมาณเนี้ย ทุกๆทางเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็มีวัสดุที่ผมเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการจัดการในเจ้าตัวระบบไอ sand นะครับ หินนะครับ อันนี้ผมได้เปลี่ยน เปลี่ยนข้างล่างเป็น compressed smooth stone นะ เพื่อผลิต smooth stone ขึ้นมาเยอะๆนะครับ แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งอ่ะที่เรายังไม่ทำก็คือผลิต cobblestone ปกตินะครับ ซึ่งผมก็จะมาทำการปรับเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าถ้าทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ เออแบบมันจะต้องมานั่งคอยเอามาทีละอัน แล้วก็แบบบางอย่างมันจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็คิดไปว่านี่ครับ มันจะมีทั้งทั้งสี่มุมเนี่ยหนึ่งสองนะครับ แล้วก็สาม ส่วนมุมนี้ก็คงไม่ต้องทำหรอก เพราะมุมนี้มันก็ไม่ทำ มันก็ไม่มีอะไรที่สามารถมา เพิ่มเติมได้แล้ว หรือว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่า อันดับแรกผมก็จะทุบออกนะครับ ตรงนี้ก็ทุบออกด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้ ผมจะทำการเปลี่ยน เอ้ยไม่ใช่เอาเอาลาวาออกนะครับ แล้วก็ทุบออกให้หมดนะครับ ทำให้มันดูดีนิดนึง เออ เวลาแบบ เออ สมมติแจกแมปมา มันจะได้แบบเข้ามา เอ้ย ดูดีนิดนึง โห ลวงหมดเลย โห sand ปกติเลย ถ้าเป็น red ถ้าเป็น sand red sand อ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นโดนน้ำปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็น sand ปกติ เดี๋ยวผมขอหา chest นิดนึง เอามาเก็บของก่อนนะครับ แล้วก็ ที่ผมจะต้องทำอย่างนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวในอีกไม่กี่ episode ข้างหน้านะครับ เราจะทำการสร้างระบบคอมพิวเตอร์กันแล้วนะครับ ผมก็เลยจะต้องเตรียมตัวนิดนึงนะครับ เออ ในการจัดการนะครับ โอเค อุ้ย น้ำนี่ก็หนูแล้วก่อนเราอะ <laughs> โอเค อ่า ทุบหิน ไอ้ทุบดินออกนะครับ แล้วก็ทุบหินออกด้วยนะครับ แล้วก็น้ำเข้าบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเอากระจกปกติก่อนนะครับ เอากระจกปกติมามีอยู่นิดนึง โอ้ย บั๊กเหลือเกิน อันนี้ก็มีบั๊กเยอะนะครับ modpack นี้ ผมก็เจอหลายตัวละนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นเวลาสมมติเออ มัน มันจะมีบั๊กตรงเวลาสมมติเราเอาโบอะ เอาโบปกติอะโยนลงน้ำนะครับ แล้วถ้าสมมติมันเป็นน้ำไหลอะ บางทีมันไอเทมมันก็จะวาร์ปไปดูนู่นบ้าง ในทะเลบ้าง ขึ้นไปข้างบนบ้างอะไรเงี้ย ก็อะไรไม่รู้นะครับ เยอะแยะ ก็ไม่เป็นไรก็ เออเรา เรา เราเล่นเท่าที่เล่นได้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมก็ว่า เอ่อ ทางผู้พัฒนา modpack นะครับ เขาก็น่าจะปรับเปลี่ยนนะครับ โอเค อันนี้ปิดไป พยายามทำให้มันเหมือนกับ เอ่อ ปกตินะครับ แล้วก็ โอ้ยอะไรเหลือเกิน เอ่อ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมก็จะเอา bucket มานะครับ วางออกแบบนิดนึงนะครับ ก็คือวางเบเกอร์ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางลาวาไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็คิดอีกทีว่า เอ๊ะ เราจะใช้อะไรดีที่แบบให้เราเห็นด้วยว่ามันคืออะไรนะครับ ผมคิดว่าจะใช้เป็นพวก slab ดีกว่า โห มาเป็น stone เลย ผมคิดไว้ว่าจะเป็นใช้เป็นพวก slab นะครับ เพราะถ้าสมมติแบบบล็อกปกติมันดูอึดอัดไปนิดนึงก็ใช้เป็น slab ดีกว่านะครับ ตึงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างนอกก็เปลี่ยนเป็น slab ไปด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวแปะลาวาไปก่อน เอ๊ะ หรือไม่ได้อะ เพราะว่าในเวอร์ชันเนี่ยมัน slab มันจะเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า water lock อ่ะ เออ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า รอดูก่อน อืม ก็อยากจะใช้เป็น slab นะ เพื่อให้แบบอยู่ข้างนอกก็เห็นด้วย แต่ water lock เนี่ยมันมีปัญหาตรง water lock เนี่ยแหละ ล็อกไหมโห ล็อกหมดเลย water lock นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราใช้เป็นกระจกปกติก็ได้นะครับ แล้วก็เอาปิดแค่ข้างนอกก็ได้นะ อ่า ปิดแค่ข้างนอก นี่แล้วก็วางนี้วางนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถเอาลาวานะครับ มาวางตรงนี้ แล้วก็เป็นน้ำนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน น้ำเราจะต้องทุบลงไปหนึ่งบล็อกเพื่อให้แบบมันไอ้นี่ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ อันนี้ผมจะวางเป็นกระจกไปนะครับ เพื่อให้มันเป็นรูอย่างนี้ แล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมก็จะวางเป็น slab นะครับ วาง slab ผิดที่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าไปในบ้านเราก่อนนะครับ เราก็วาง slab ตรงนี้นะครับ slab นี้ก็บอกด้วย อย่างนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันแบบเขาเรียกอะติดวางแล้วก็เก็บนะนะครับ ได้ไหมไม่ได้หรอ ไม่ได้ไม่เป็นไร ก็คืออยากให้แบบมันมีรูนิดนึงอ่ะเพื่อเพื่อให้น้ำมันไหลมาแค่นี้พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไหลไปเยอะมากกว่านี้ให้มันไหลลงทะเลไปก็ได้เอออย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วางลาวาไปทำมันเล็กๆหน่อยไม่อย่างนี้แล้วกันเนาะเออทุบข้างบนออกนี่แหวะอย่างนี้นะครับ อันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถทุบไปเรื่อยๆได้นะครับ โดยที่อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนบล็อกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนบล็อก เอ่อ นี่ครับบล็อกเบเกอร์เรานะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำบาเรลนิดนึงนะครับ บาเรลครับไง อ่า ใช้ เอ่อ plank เนาะกับ slab มา เอา slab กับ plank มา โอ้ย bug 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 เนี่ยแนวแนว bug โอ้ยโอ้ยโอ้ย bug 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 นะครับ เราก็เอาบาเรลมานะครับ เอามาข้างล่างนะครับ ถามว่าทำไมต้องวางไว้ข้างล่างนะครับ เพราะ block breaker นะครับ เราสามารถคลิกขวาเพื่อปรับตรงนี้ครับ output แล้วก็ปรับเป็นนี่ครับ pull push นะครับ ก็คือดึงลงนี่นะครับ อย่างนี้ มันก็จะเก็บเข้าไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เออ ผมเพิ่งเห็นเห็นแอนิเมชันนั่นนะแล้วก็เอา เอาไม้มา เอาไม้มาเยอะๆนะครับ แล้วก็วาง คือบางทีขึ้นลงบันไดเนี่ยมันก็ไม่รู้ไม่ บางทีก็บั๊กบ้าง บางทีก็ไม่บั๊กก็ไม่รู้มันมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ โอเค แล้วก็วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็แปะอย่างนี้ แล้วก็ output ให้เป็น push นะครับ ก็คือผลักลงไปนะครับ อ่า แล้วก็เอาลาวามา แล้วก็วางวับวับอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางวับวับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็วางลาวาเข้าไป แล้วก็ตักน้ำวับอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนให้เป็นเอ่อ sand นะครับ sandstone นะครับ ตอนนี้ก็ทุบออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น sandstone หนึ่งก็เกินนะครับ เปลี่ยนให้เป็น sandstone เพื่อผลิต sand นะครับ เออ เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ย ถ้าสมมุติในอนาคตเราอาจจะไม่ใช้เป็นบาเรลนะครับ อาจจะใช้เป็นพวก เอ่อ drawer ได้ อ่า เป็น drawer เงี้ย drawer สองคูณสองนะครับ ก็ได้ อ่ะนอนก่อน โอเค เร็วๆสิครับ อันนี้เราจะใช้เป็นบาเรลนะครับ มีบาเรลเพิ่มไหม ไม่มีเลย ทำเป็น ไม่ใช่บาเรลสิ drawer ใช่ drawer เอา drawer หนึ่งคูณสองนะครับ เพราะว่า เออ เวลาทุบออกมา มันยังไง มันก็ได้แค่ red sand กับ sand อยู่แล้วนะครับ มันก็คงไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เก็บมาแล้วก็แปะเข้าไปนะครับ เวลาสมมุติมันทุบออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ ปึ้งก็จะเข้ามา sorting เลยนะครับ ตัวนี้มันมีประมาณห้าอย่าง มันใช้เป็นพวก เออ drawer สองคูณสองไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอ้ มีพวกเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อ มีเคาน์เตอร์ มี dresser เออ ของ mod มาเก๊า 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 ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็เอาเมลอนด้วย เอาเมลอนมากินนะครับ เดี๋ยวผมขอทำอาหารนิดนึงนะ ทำไอ้เจ้าตัวไอแซนด์วิชแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ทำขนมปังมาหนึ่งเต้นเต้นเต้นนะครับ สักสี่ชิ้น แปะเข้าไปนะครับ ตึ๊ดนะครับ ถามว่าเมื่อกี้มีอะไรบ้างครับ เมื่อกี้มีเมลอนนะครับ มี sweet berry มี cabbage ครับ แล้วก็มีบีทรูทและอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าใครสังเกตมันมีชื่อว่า pumpkin slice นะครับ ก็คือเอา pumpkin น่ะมาใส่นะครับ แล้วก็คลิกขวาด้วย knife นะครับ มีด แล้วก็จะได้เป็น pumpkin slice นะครับ นี่กินไปงี้มันก็อิ่มนานอยู่นะ โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ นี่เราอยากมาเราอยากได้ทรายกับ red sand เงี้ย แล้วก็มาคลิกดูได้นะครับ อันนี้เราก็มาอัดบล็อกนะครับ ปั้ง เก็บไป กดตัว K ครับ กด Shift แล้วก็ K นะครับ วิธีการอัดบล็อกแบบเร็วๆนะครับ นี้อย่างนี้นะครับ อัดบล็อกไป อัดบล็อกไป จะได้ประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะให้ผลิตเป็น Smooth Stone นะครับ ซึ่ง Smooth Stone นะครับ มันก็จะมีอยู่สองอย่างก็ที่ได้มาก็คือ Smooth Stone ปกติกับ Gravel นะครับ โอเค ผมก็ปักไว้นะครับ เราก็ใช้เป็น Drawer นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ปรับออกมาด้วยเป็น Push นะครับ นี่แล้วก็หยิบลาวามาหนึ่ง bucket นะครับ แล้วก็ปรับปรับอย่างนี้ แล้วก็ทุบอย่างนี้ เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับ ตักน้ำมาแล้วก็ไหลลงไปนะครับ อันนี้รู้สึกน้ำมันน่าจะบั๊กนะ ใช่น้ำ bug นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ เพราะว่าผมใช้เป็นไอ้เจ้าตัว sponge นะครับ ในการทำไอ้ห้องนั้นนะครับ มันก็เลยอาจจะมี bug bug นิดนึง ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปแก้เบื้องหลังนะครับ เนี่ยน้ำเป็นรูเลย เนี่ยดู น้ำเป็นรูนะครับ โอเค อันนี้ก็จะได้มาแล้วนะครับ เป็น smooth stone นะครับ หรือ gravel นะครับ อันนี้นะครับเราก็สามารถได้ไอเทมต่างๆได้เยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วก็สามารถจัดการไอเทมได้ดีกว่าเดิมนะครับ เพราะถ้ามันแตะก่อนโอ้โหมา มามันอาจจะน้อยไปนะครับ เออ รู้ละอีกทางหนึ่งอ่ะ อีกทิศหนึ่งอ่ะ ผมจะทำอะไรครับ อีกทิศหนึ่งอ่ะ มันจะมีวิธีการได้ไอเทมตัวหนึ่งมาที่ชื่อว่า Netherrack นะครับ Netherrack เราก็ใช้เป็น cobblestone เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอ่อ ข้างล่างให้เราเป็น soul soil นะครับ เราจะได้เป็น Netherrack นะครับ นี่สีด้านพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ อืม แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตละกันนะครับเรายังไม่ต้อง เอ๊ะหรือว่าทำเลยดีกว่า อ่ะลองดูซิว่า soul soil ทำยังไงนะครับ soul soil เราจะต้องเอา witch water นะครับ มาเอ้ยเอา soul sand มาครับคลิกขวาที่ witch water นะครับ แล้วบางคนบอก เฮ้ยพี่ witch water ทำไงอะ witch water ทำถ้าเป็น modpack อื่นๆ คือต้องใช้เห็ดใช่ไหมแต่ใน modpack นี้ไม่ใช่ครับ modpack นี้คือเอาลาวานะครับใส่ bucket นะครับ และใช้ obsidian คลิกขวาถึงจะได้ witch water นะครับ ไม่ใช่คลิกขวาดิ เอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วถึงจะได้ witch water นะครับ อ่า เห็นไหมนี่คือความแตกต่างนะครับ เผื่อ เผื่อแบบบางคนไปทำสปอร์เนี่ยไม่ใช่นะครับ ใน modpack นี้เขาไม่ได้ใช้สปอร์ที่เอาไว้แบบจะได้เป็นพวกอะไร อะไรนะเห็ดอ่ะเออ mycelium อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับแล้วก็แปะน้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บลาวามาสัก bucket หนึ่งปั๊บอย่างนี้นะครับ เพื่อได้เป็นไอ้เจ้าตัว obsidian นะครับ ทุบออกมานะครับ แล้วก็คืนที่เดิมปั๊บนะครับวางให้ถูกๆด้วยนะฮะโอเคน่าจะถูกนะครับ แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัวลาวานะครับ ลาวา ลาวาไม่พอกำลาวาไม่พอ เรามี crushed diorite อะไรไหม crush ต่างๆอ่ะ ที่จริงก็ใส่เป็น cobblestone ก็ได้นะเออวับโยนลงไปนะครับ แล้วก็เอาไอ้พวก cobblestone ต่างๆนะครับ มาโยนใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ตัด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 เพื่อกลั่นออกมาให้เป็น obsidian เอ้ยไม่ใช่ลาวานะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเราก็จะมีเออแบบลาวา automation นะ แบบเจ้าพ่อแห่งลาวานะครับ หรือว่าจะเป็นเจ้าพ่อแห่ง witch water หรือจะเป็นแบบเออพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องทำนะครับ โอเค แล้วเขาบอกว่า ให้เราเอาไอ้เจ้าตัวนี้ครับวางไว้ข้างล่างนะครับ obsidian วางไว้ข้างล่าง ซึ่งผมก็คิดไว้ว่าจะหาทำจุดที่ดีๆนิดนึงนะครับ เอาเป็นจุดตรงนี้แล้วกันนะครับ แปะไว้แล้วก็แปะบาเรลไว้ครับ แล้วก็วางไปนะครับ อย่างนี้ธรรมดาจะใช้เป็น mycelium ใช่ไหมล่ะ แต่นี้ใช้เป็น obsidian แทนนะครับ แล้วก็จะได้เป็น Witch Water นะครับ อันนี้สำหรับ modpack นี้เท่านั้นนะครับ modpack อื่นก็คือจะต้องใช้เป็นเอาทำไอ้เจ้าหาสปอร์มา เนี่ย สปอร์ ancient spore เนี่ย ซึ่งใน modpack นี้มันไม่มีไม่มีการได้มานะครับ โอเค พอเราได้ Witch Water มาใช่ไหมแล้วก็เอาทรายนะครับ มาคลิกขวามันตึ้งแล้วก็จะได้เป็น Soul Sand นะครับ และทำการเอา Soul Sand นะครับ มาเข้าสู่ Witch Water อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะได้เป็น Soul Soil นะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 ร้อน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  เออ ปัญหาก็เกินนะ อ่า เราก็ปิดอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะ เออ ผมก็ลืมคิดไปเลย ว่าแบบบางทีเราอาจจะมีเดินพลาดเงี้ย เออ เอ้ย กินกินอาหารก่อน กินอาหารก่อน ไม่อยากตายแล้ว โอเค รอดรอดนะครับโอ้วางผิด ซวยเลย ไม่เป็นไร เราว่าเรากัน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 ตัวได้เร็วอยู่แล้ว เรากันกันเราว่า ไม่พอ ใส่ใส่ cobblestone ไป cobblestone มันใช้เยอะมาก ลาวานี่ก็ใช้ cobblestone เยอะนะครับ ตึงตึงเร็วๆสิครับ เร็ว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 สองสามสี่สี่เร็วเร็วสู้เขาครับคูสโบเจ้าไม่เคยสู้เขาเลยนะครับ ได้ยัง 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 โอเค ได้ละ แล้วก็มาแปะไว้นะครับ ปั๊บปั๊บอย่างนี้นะครับ ตั้งสติ ตั้งสติก่อนวางนะครับ ตั้งสติบางถุงกาว เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค แล้วเราก็เอา soul sand เข้าไปนะครับ เราก็จะได้เป็น soul soil นะครับ เพื่อเราที่เราจะได้ผลิต ผลิตอะไร ผลิต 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 netherrack นะครับ นี่ ต้องใช้ blue ice ด้วยนะครับ ก็คือ ice น้ำแข็งต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีการได้น้ำแข็งมาครับ เราจะต้องใช้ไอเทมตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่า blast chiller ครับ อ่ะเรามาครับ blast chiller นะครับ เออ น่าสนใจว่าครับ blast chiller นะครับ ซึ่ง blast chiller จะต้องใช้ compressable matter นะครับ invar gear มา มี invar ไหมอ่า มี invar อยู่ ทำเป็นเกียร์ไงดี เกียร์ไดเฮ้ย เรามีเกียร์ไดใช่ มีเกียร์ไดอยู่ เออ ดีดีดีสี่นะครับ แล้วก็สี่โอเค แล้วเราก็เก็บไปนะครับ มีโอ นี่ผมทำ compressable matter นะครับ ไว้อยู่ มี machine frame ไหม machine frame ได้จาก electrum plate electrum มีไหมอ่า electrum plate มีด้วย โอ้โห โคตรฟลุกอ่ะ bronze gear มีไหมอ่ะ bronze gear มีโอ้โห เหมือนเตรียม <laughs> แต่ไม่ได้เตรียมหรอกก็คือผมทำเก็บเก็บไว้ไง เผื่อในอนาคตจะได้ใช้งานกันนะครับ อ่าเราได้อินมาเกียอ่าอินมาเกียตรงนี้ก็มีอันหนึ่งแล้วไม่เป็นไร นะครับแล้วก็จะได้ blast chiller นะครับ แล้วก็มาแปะข้างๆเจ้าตัว Peaceful Generator นะครับ ซึ่งเออเดี๋ยวผมขอบอกอะไรนิดนึงนะครับ ผมขอเอาซีจุกนะครับ ตัวนี้ เอามาซื้อไอเทมนะครับ ก็คือมาอยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับ อยู่ที่หัวข้อของ useful item นะครับ มันจะมีไอเทมที่เราสามารถซื้อได้นะครับ อย่างเช่นพวกเอ่อ Ender Pearl เนี่ยเออซื้อ Ender Pearl นะครับ ไม่ต้องไปล่า Enderman นะครับไม่เสียเวลา มี Smoke Alarm เพื่ออะไรอะ <laughs> Smoke Alarm กันแบบเวลาสมมติมีควันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะเตือนนะครับ อ่า เราจะเอาเป็น wind turbine นะครับ กด submit นะครับ เอ้า submit ไม่ได้เหรอ อ๋อ มันต้องอยู่ในหัวข้อมันต้องเปิดก่อนใช่ไหมโอเค มันอยู่ในหัวข้ออะไรอ่ะ เอ่อ ของ generation ปะ generation compact machine ไม่ใช่ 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 start with mechanism นะครับ ต้องทำ metallurgic infuser ก่อนแน่นอนเลย ถึงเราจะได้ โอเค แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเอาน้ำนะครับ น้ำเปล่า เราคลิกขวาที่ตัวตัว blast chiller นะครับ เราจะได้เป็น ice นะครับ นี่น้ำแข็งออกมานะครับ อ่า พอเราได้มาปุ๊บเราก็จะ quest complete นะครับ มี สองอย่างก็คือ ice นะครับ มีกับ snowball snowball ก็คือจะต้องใช้เครื่องหนึ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่อีกเครื่องหนึ่งจะต้องใส่เป็น ball cast เข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ obsidian นะครับ ก็คือทำมาจาก ใช้เอ่อลาวาเข้าไป เออ ดีทำไมเมื่อกี้ผมไม่ทำไอ้เจ้าตัว blast chiller ก่อน ก็งงกับตัวเอง ทำ blast chiller ง่ายกว่า ไม่ต้องไปนั่ง เอ่อ ทุบให้มันเสียเวลา เอานี้ออกก่อน เอามาแปะตรงนี้นะครับ เพราะเราจะต้องดูพลังงานด้วยแบบ ตอนนี้เรายังไม่ระบบพลังงานอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ค่อยๆจัดการไป แล้วเราก็ต้องทำไอ้นี่ ของ เอ่ออะไร อันนี้เริ่มไปเริ่มมัวๆแล้วนะ เอ่อ มันจะต้องไปทางไหน คือมัน คือมันแล้วแต่เราด้วยแหละว่าเราจะเล่นประมาณไหนนะครับ ก็ เอ่อ อันไหนเนาะ อ่า Ice Baby ต้องการ Blue Ice หกสิบสี่โหเยอะมากเลย อืม ต่อไปครับ แล้วก็ รอ Obsidian มาแล้วนะครับ ทำไมเมื่อกี้เราไม่ทำไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนเนาะ โอเค เรามาดูที่ Machine ต่อนะครับ Machine ต่อเขาบอกว่า โอ้มีเครื่องหลายๆเครื่องที่เราไม่ได้ทำเลยเนี่ย Base Slot มี Arboreal Extractor Aqueous Accumulator Accumulator โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมขอทำให้เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน Metallurgic Infuser นะครับ ก็คือใช้ เอ่อ เตาเผาสองอันนะครับ เรามีเตาเผาไหม อ่า มีเตาเผาอันเดียวนะครับ ไม่เป็นไร เราจิกมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำเบื้องหลัง ทำคืนเบื้องหลังนะครับ แล้วก็ต้องการ Redstone Iron นะครับ มี Osmium ไหม Osmium Osmium เอ่อ Osmium ผมได้จัดการยังอ่ะ เอ่อ น่าจะยังไม่ได้จัดการ Osmium นะ ใช่ไหม ใช่ น่าจะอ๋อจัดการแล้วนี่ มีตั้งสี่บล็อก อ่ะ เอา Osmium มาก่อนนะครับ แล้วก็มา craft กับ redstone redstone แล้วก็ iron ด้วย นะครับ เราจะได้ Metallurgic Infuser นะครับ ส่วน Blast แล้วก็ทุบออกก่อนนะครับ ยังไม่ใช่ แล้วก็วาง Metallurgic Infuser ไปนะครับ อยู่ในหัวข้อของ starting with mechanism นะครับ โอเค เราต้องการ infuse alloy นะครับ ก็คือใช้ redstone นะครับ กับ iron นะครับ ใส่ โอเค ใส่ redstone ตรงนี้นะครับ แล้วก็ iron หนึ่งชิ้นนะ เราจะได้เป็น เอ่อ infuse alloy นะครับ เป้าหมายในคลิปนี้ของผมขอเป็นไอ้เจ้าตัว wind generator ก็ได้ เออ wind generator สักหน่อยหนึ่ง อยากสร้างพลังงานอย่างอื่นแล้วไม่ใช่แบบมานั่งใส่โคทีละอันมันช้านะครับ ใส่โคเพิ่มเติมไป โอเค ต่อไปก็ทำเป็นแท็บเล็ต แท็บเล็ตก็ต้องใช้อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ทองมา ต่อไปใช่ไหมเหลือขาดไอ้เจ้าตัว infuse alloy อีกชิ้นหนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก iron นะให้เป็น osmium นะครับ redstone ต้องใช้สองชิ้นนะครับ แล้วก็ osmium หนึ่งนะครับ เราจะได้เป็น basic เอ่อ control circuit นะครับ โอเค ขาด redstone เบื้องหลังก็ต้องไปร่อนอีกโอ้ยทุกอย่าง คือถ้าห้องนี้มันยังเป็นอะไรที่ ยังไม่ค่อยอัตโนมัตินะครับ ในอนาคตเราค่อยอัตโนมัติอีกทีหนึ่ง อาหารมานะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น wind turbine นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำอันนี้สองชิ้น นี่ใส่เข้าไป ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ตัวนี้เข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีสามเลยเหรอ Infused Alloy ครับไปเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันตอนนี้เรายังต้องใช้อยู่นะครับ เออ แล้วก็ตอนนั้นเรามีอะมี transporter ใช่ไหมอุ๊ย transporter ปกติอ่ะมันจะเอาไว้ทำการส่งพวกไอเทมนะครับ ทีนี้ผมจะต้องทำไอเทมอีกตัวหนึ่งนะ ที่ชื่อว่า cable ครับ cable เนี่ยทำการส่งพลังงานนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ bronze นะครับ แล้วก็ cinnabar เรา cinnabar ออกมานะครับ เราขอเก็บไอเทมอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องสักนิดนึงนะครับ ไม่รู้อะไรเยอะแยะนะครับ เราเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนนะครับ เก็บไปก่อน เราต้องใช้ bronze นะครับ bronze เนี่ย bronze ไหม bronze bronze อ่ามี bronze อยู่โอ้โคตรคลิปนี้เตรียมพร้อมสุดนะครับ ถ้าคลิปอื่นๆนี่รู้สึกไม่ค่อยพร้อม เราทำ energy tablet มาสองชิ้นนะครับ แล้วก็มา craft เป็น wind turbine เอ้ย wind generator นะครับ โอ้ แล้วเราอยากรู้ว่ามันข้ามปลดล็อกไหมเอาไม่ปลดล็อกให้ไม่เป็นไร ไอ้เจ้าตัว wind generator นะครับทำการสร้างพลังงานนะครับ จากลมนะครับ ซึ่งผมก็จะเอามาแปะไว้นะครับ เอาไว้ตรงไหนดี แปะไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่นะครับ แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีสีมาสี เอ่อ สีเขียวนะครับ เราสามารถต่อท่อพลังงานออกมาได้นะครับ ถ้าทำการต่อท่อพลังงานออกมา เรามี เราไม่มี pickaxe อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว pickaxe ไม่มี เดี๋ยวขอหา pickaxe แป๊บนึงนะครับ อ่า มี pickaxe ไม้อยู่ใช้ก่อน ใช้ไปก่อน ตอนนั้นครับมาผิดไง ทดลองไอ้เจ้าตัว Factory นะ โอเค แล้วก็ต่อท่อลงไปนะครับ เป็นท่อพลังงานนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ ไอ้ตรงท่อพลังงานตัวเนี้ยเราก็สามารถเอา เอ่อ เดินท่อพลังงานตัวเนี้ยไปใช้งานได้เยอะมากๆเลยนะครับ นี่ต่อท่อลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ทุบพวก generator อะไรมาก็ได้นะครับ เอาเป็น Metallurgic Infuser แล้วกันนะครับ เอามาใช้งานนะครับ ซึ่ง Wind Generator มันจะเป็นเครื่องผลิตพลังงานที่เออดีในระดับหนึ่งนะครับ เพราะแบบมันสร้างพลังงานตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนกลางวัน หรือมีมีแดด มีลม มีฝนอะไรเงี้ย Wind Generator มันก็ทำงานตลอดเวลานะครับ เพราะมันทำงานจากลมนะครับ เนี่ยพัดลมไปเรื่อยๆนะ แล้วก็สร้างพลังงานขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากอีกตัวหนึ่งนะ ที่เขาก็แนะนำให้เราทำนั้นก็คือ เอออยู่นะ Solar generator คือโซล่ามันจะต้องใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยถ้าเราทำเป็นโซล่าถ้าอยู่ในตอนกลางคืนเราไม่สามารถสร้างพลังงานได้นะครับ ผมก็เลยทำเป็น wind generator ละกันนะครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ โลกนี้มีแต่ทะเลนะครับ เดี๋ยว episode หน้าเราก็อาจจะไปที่ Atm หก Sky ก่อนนะครับ ไปอัปเดตนิดนึงว่าเรามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ โอเคครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน episode หน้าครับ ไปแล้วครับ เย้